ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่หน้าอินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลเวิลด์กลางปี 2016 รอบชิงชนะเลิศครับในอีกไม่กี่อึดใจแล้วนะครับสำหรับทางด้านของทีมชาติไทยที่จะประเดิมสนามพบกับทีมชาติบราซิลครับ ก่อนอื่นไปดูบรรยากาศกันก่อนนะครับวันนี้ค่อนข้างที่จะฉุกละหุกกันนิดนึงนะครับผมเพราะว่าก็มีฝนตกโปรยปลายลงมาแต่ว่าตอนนี้ก็ยังตกไม่หนักสักเท่าไหร่แต่ผมเชื่อว่านะครับตอนนี้น่าจะเป็นอุปสรรคในการเดินทางสำหรับแฟนวอลเลย์บอลเพราะฉะนั้นแล้วใครที่กำลังดูอยู่ในตอนนี้กำลังที่จะเดินทางก็แนะนำให้มารถสาธารณะแท็กซี่หรือรถเมล์นะครับน่าจะเป็นทางที่สะดวกมากกว่าเพราะว่าไม่ต้องหาที่จอดรถส่วนบรรยากาศกองเชียร์ในวันนี้นะครับแม้ว่าจะเป็นวันธรรมดานะฮะแต่ว่าก็มีแฟนวอลเลย์บอลเนี่ยเดินทางมา เพื่อที่จะรอเข้าชมการแข่งขันในวันนี้ค่อนข้างที่จะหนาตาเลยนะครับ ในส่วนใหญ่แล้วนะครับแฟนวอลเลย์บอลที่เดินทางมาก็จะลางานกันครึ่งวันนะครับผมก็ ส่วนใหญ่เนี่ยจะบอกที่ทำงานว่าลางานเพื่อมาดูกีฬาวอลเลย์บอลนะครับนอกจากนี้นะครับในส่วนของบูธต่างๆที่เหล่าบรรดาสปอนเซอร์นำมาให้ได้ร่วมกิจกรรมก่อนที่จะชมการแข่งขันในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สนับสนุนหลักนะครับก็มีทางด้านของเอสโคล่าครับซึ่งวันนี้พิเศษสุดเลยครับสำหรับแฟนที่ไม่มีตั๋วเข้าชมการแข่งขันนะครับก็สามารถที่จะร่วมเล่นเกมเพื่อชิงตั๋วในการนั่งเก้าอี้แบบ VIP นะครับอย่างภาพที่เห็นส่วนในเรื่องของตั๋ววันนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับตั๋วขายหมดตั้งแต่การแข่งขันวันแรกในเรื่องของตั๋วผีก็ยังมีให้เห็นครับแต่ว่าส่วนใหญ่แฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลที่มาในวันนี้ล้วนแล้วแต่มีตั๋วทั้งนั้นซึ่งก็ได้ทำการจองผ่านไทยทิคเก็ตแล้วก็สามารถที่จะมีตั๋วในการเข้าชมได้ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายของการแข่งขันเลยครับ
ก็ลามาครึ่งวันมาทำครึ่งวัน บอกว่ามาเชียร์วอลเล่แหละ ใจรักทีมชาติไทย <laughs> ได้ทุกวันเลย จองไปทุกวันเลย ไปทุกที่เลยนะ ใจรัก <laughs> อยู่ดีทุกวันนี้ก็เล่นวอลเลย์บอลอยู่ที่ทำงานทุกวันเลยช่วงเย็นเลิกงาน
ค่ะก็แขกก็อยากฝากเชิญชวนนะคะ เชียร์ฟุตบอลกันเยอะแล้วหันมาเชียร์วอลเลย์บอลบ้างก็ทีมวอลเลย์บอลทีมชาติหญิงของเราเนี่ยเก่งมากๆเลยแล้วก็เป็นแบบทีม top ๆของโลกด้วยเพราะฉะนั้นแบบมาช่วยกันเป็นกำลังใจและเชียร์ด้วยนะคะ
ส่วนในเย็นวันนี้นะครับเรื่องที่น่าสนใจก็คือเราจะพบกับทีมชาติบราซิลซึ่งเป็นแชมป์ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเวิลด์กลางปีมาแล้วถึง10สมัยสถิติพบกันมานะครับเรายังไม่เคยชนะบราซิลแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับกัปตันหน่องปลื้มจิตถินขาวครับก็ได้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้บอกว่าพร้อมที่จะลงเล่นอย่างเต็มที่แล้วก็ขอให้แฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลนะครับในส่วนที่สนามเนี่ยก็ขอให้ส่งเสียงเชียร์ดังๆส่วนใครที่ดูอยู่บ้านก็ส่งกำลังใจมาได้ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากครับและนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดก่อนแข่งขันที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับณัฐพลเปลี่ยนไทยสงฆ์ถ่ายภาพสุรการประเจริญทีมข่าว True4U รายงานครับ